JAZZ GD อีกหนึ่ง body ยอดนิยม เข้ามาด้วยอาการโช้คหน้าซ้ายมีเสียง ถอดปุ๊บก็รู้ปั๊บ โช้คแตกแหกเป็นที่เรียบร้อย จัด strut ชุดใหม่ไปเลยครับ Silver NeoMax ONE ปรับความหนืดได้ 30 ระดับประกัน 2 ปีเต็มไม่จำกัดระยะทาง ไม่รอช้าครับก็เริ่มทำการถอดโช้คเก่ากันเลยดีกว่า ถอดออกมาก็เจออีกหนึ่งปัญหาครับ เบ้ายางหัวโช้คได้เสื่อมสภาพไปที่เรียบร้อยทำการเบิกตัวใหม่เปลี่ยนให้เสร็จสรรพตัดมาที่โช้คหลังครับก็ทำการรื้อตัวเก่าออกก่อน พร้อมกับการตั้งความสูงและ setting stroke ทั้งโช้คหน้าและโช้คหลัง จากนั้นก็นำโช้คที่ setting ค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วมาติดตั้งที่ตัวรถทำการประกอบส่วนต่างๆให้เรียบร้อย ถอดอะไรตรงไหนมาก็ใส่คืนเข้าที่เดิมให้หมด สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็ทำการประกอบล้อพร้อมกับการเช็ดยงเช็ดยางให้เรียบร้อยยางไม่เงาไม่ให้กลับบ้านเอารถลงมาวัดความสูงให้ลูกค้าดู ถ้าลูกค้าโอเค ก็ทำการขันปอนให้เรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยของลูกค้า หลังจากนั้นก็เอารถไปตั้งศูนย์ให้ลูกค้า เพียงไม่นานรถก็กลับมาหล่อแบบนี้เลย JAZZ GD ตำนานรถซิ่ง จัดทรงแล้วมันก็หล่อเนี่ย และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะเข้ามาใช้บริการที่ร้านนะครับ